ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 แรม 9 ค่ำ เดือน 1 ปีฉลู ตรงกับวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การทำงานวันนี้จะมีความท้าทายและสนุกสนาน คุณจะทำงานได้ดีและฉลาด ไม่ต้องใช้แรงงานมาก แต่กลับได้ผลงานที่ดี บางคนจะได้ทำงานเพิ่มในสาขาที่ต่างออกไป ซึ่งคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นมากกว่าจะเบื่อหน่าย วันนี้สัญชาตญาณในการทำงานของคุณจะโดดเด่นค่ะ การเงิน ระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันจะทำให้คุณต้องเสียเงินโดยเฉพาะอุบัติเหตุในการสัญจรเดินทาง อย่าเสี่ยงโชค หรือใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะจะหาเงินได้ยาก และเกิดความขัดสนขึ้นได้ ความรักและครอบครัว จะมีความลังเล สงสัย หรือต้องมีการตัดสินใจปัญหาในเรื่องความรักของคุณในวันนี้ คนที่คบซ้อนจะปวดหัวและแก้ปัญหาไม่ตก ซึ่งก็สมควรแก่เหตุในความเจ้าชู้ของคุณ ไม่ควรโทษใครค่ะ คนโสดยังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี จะโสดต่อหรือจะลุยจีบดี สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ หากคุณทำงานที่เกี่ยวกับครอบครัว ทำร่วมกับเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง จะมีความก้าวหน้าอย่างมาก งานที่มีนายจ้างก็จะได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน วันนี้จะมีเงินเข้าจากต่างประเทศ หรือคุณมีเกณฑ์ได้ใช้เงินลงทุน หรือซื้อของจากต่างประเทศมาขายทำกำไร ซึ่งจะซื้อง่ายขายคล่อง ทำกำไรให้กับคุณเป็นอย่างดี การเงินที่เคยฝืดเคือง เริ่มมีแนวโน้มไปในทางที่ดี รู้สึกใจชื้นเรื่องการเงินขึ้น ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างเดินทาง หรือในระหว่างการทำงานที่ต้องออกนอกสถานที่ วันนี้มีเสน่ห์ดี ยิ่งหากคุณเป็นคนร่าเริง กระตือรือร้น ก็จะมีคนเข้ามาสนใจมาก วันนี้ให้แจกยิ้มเข้าไว้ รับรองไม่เหงาค่ะ ส่วนคนมีครอบครัวอาจต้องแยกจากกันสักพัก เพราะเรื่องงาน สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน ควรระวังความผิดพลาดในงานไว้ให้ดี อย่าประมาท เพราะหากมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มักจะมีผลต่อเนื่องบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โต อาจถึงขั้นตกงาน หรือเป็นคดีฟ้องร้องให้คุณปวดหัวไปอีกนาน คุณค่อนข้างมีความกดดันในการทำงาน อดทนสักพัก ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ การเงิน การเงินไหลเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้คุณจะทำเงินได้มาก แต่มักจะต้องจ่ายไปเยอะด้วยความจำเป็น อย่างไรก็ดี คุณจะไม่จนมุมง่ายๆในเรื่องการหารายได้ แต่มักจะต้องเหนื่อยก่อนเสมอ อดทนไว้หน่อยนะคะ ทุกอย่างจะไปได้สวยค่ะ ความรักและครอบครัว ความเอาแต่ใจของคุณทำให้คนที่อยากจะเข้าหาคุณนั้นต้องถอยไปก่อน คุณก็ดูจะไม่ค่อยสนใจ เพราะรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า คนมีคู่ ความเอาแต่ใจตนเองยังเป็นปัญหาระหว่างคู่รักอยู่ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณจะได้แสดงฝีมือและความสามารถที่มีอยู่ในตัวออกมาให้ผู้คนได้เห็น จะได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณมีโชคทางด้านการงาน ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การเงิน คุณใช้เงินลงทุนไปกับธุรกิจหลายอย่าง แล้ววันนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าธุรกิจเหล่านั้นจะคืนทุน แต่ไม่ต้องรีบใจร้อนไปนะคะ อดทนไว้สักพัก เดี๋ยวอะไรก็จะดีขึ้น ช่วงนี้ก็ให้ขยันเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ยังไงผลตอบแทนก็ต้องมีกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะขี้หงุดหงิด ทำให้อาจมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน หรือคนในครอบครัว ทั้งที่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทำให้ลดทอนเสน่ห์ของคุณลงไม่น้อยเลยค่ะ คนโสดยังไม่พร้อมที่จะคบใคร เพราะเอาแต่ติคนที่เข้ามาสนใจ ลดสเปคลงมาบ้างก็ดีนะคะ สีมงคล สีเขียว เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณมีแผนในใจที่จะก้าวไปข้างหน้า อาจได้มีการขยายธุรกิจหรือทำงานใหม่ๆในแบบที่คุณชอบ บางคนจะได้เริ่มงานที่ท้าทายที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะออกไปทำให้สำเร็จ งานที่ต้องใช้ความสามารถในการล็อบบี้ติดต่อจะโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน งานที่ต้องใช้ฝีมือและความสามารถพิเศษในเชิงสร้างสรรค์จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดี การเงินค่อนข้างดีไปได้เรื่อยๆ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการสร้างสรรค์ต่างๆ ที่จะทำเงินให้คุณเพิ่มอีกทาง ความรักและครอบครัว จะได้มีการพบปะกันของญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือมีงานมงคลในครอบครัว มีความสุขสนุกสนานดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักในงานสัมมนา ปาร์ตี้สังสรรค์ หรือพบรักจากคำแนะนำของเพื่อน หรือญาติๆ ให้ลองเปิดใจดูนะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่ทำอยู่จะมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานที่เกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ จะทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เป็นที่รู้จักกว้างขวาง งานธนาคาร หรือเป็นนายทุนเงินกู้ จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ มีความขยันขันแข็งเป็นอย่างดี การเงิน เงินจะเข้ามาจากไอเดียที่หลากหลายของคุณ แต่จะเข้ามามากกว่า หากคุณลงมือทำตามไอเดียเหล่านั้นอย่างจริงจัง รายจ่ายของคุณจะมีหลายทาง และทำให้เกิดการติดขัด เพราะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ ลดของฟุ่มเฟือย จัดลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครอง ความรักแน่นแฟ้น นอกจากจะเป็นคนรักแล้ว คุณทั้งคู่ยังเหมือนเพื่อนสนิทที่รู้ใจ มีความเข้าใจและช่วยเหลือกันในด้านต่างๆเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับมิตรใหม่ อาจได้สานสัมพันธ์เป็นคนรักที่ดีในอนาคต หรือเป็นมิตรแท้ในยามยาก โดยปราศจากความคิดเรื่องชู้สาวก็เป็นได้ สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาลอ่อน เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีโชคแบบไม่น่าเชื่อ คนค้าขายอาจได้รับออเดอร์ล็อตใหญ่ คนทำงานประจำ ข้าราชการจะได้รับชื่อเสียง หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับรู้ว่าคุณได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติที่ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ การเงิน วันนี้คุณมีโชค จะได้รับเงินก้อนเข้ามา อาจจะเป็นก้อนใหญ่กว่าที่คุณคาดไว้ ทำให้มีเงินหมุนไม่ขาดมือ แต่ก็มักจะยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคุณ บางทีคุณก็คาดหวังสูงเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ ความรักและครอบครัว วันนี้จะได้โชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว คู่ที่ชอบกันอยู่ จะได้เวลาเผยความรู้สึกในใจออกมาตรงๆ ซึ่งจะมีผลลัพธ์ที่ดี คนโสดบางคนจะได้พบกับคนในฝัน อย่ามัวเอาแต่ฝันนะคะ เพราะวันนี้คุณมีโชคในด้านความรักค่ะ สีมงคล สีชมพู เสริมความช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานยากๆ คุณไม่หวั่น วันนี้ความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง และเอาจริงเอาจังในการทำงานของคุณ ทำให้เกิดความน่าเกรงขาม ผู้ใหญ่จะรู้สึกถูกใจในความขยันขันแข็งของคุณ งานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อกับต่างประเทศ จะโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับอุบัติเหตุ หรือต้องช่วยเหลืองานสีดำ ระหว่างการถูกตบทรัพย์ ถูกโกง ถูกหลอก การใช้จ่ายใดๆ ก็มักจะต้องจ่ายมากกว่าที่ควรจะเป็น ให้ระมัดระวัง ไม่ประมาท และรอบคอบในการใช้เงินด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว มุมมองความรักของคุณ คือการทำให้คนที่คุณรักมีความสุข สะดวกสบาย คุณจึงมุ่งมั่นที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนรักและครอบครัวดีขึ้น ทำให้สนใจการหาเงินทองมากเกินไป คุณควรจะให้เวลาคนรักและครอบครัวเพิ่มขึ้น เติมความหวานให้กันและกันบ้าง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ